มาแล้วครับหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพนะครับ อัลสตอมทางขบวนนะครับ อัลสตอมสี่สองศูนย์หนึ่งนะครับอ่า สี่สองศูนย์หนึ่งทางขบวนนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีกับมาส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ การบริษัทในการจราที่หนึ่งเป็นรถเดินเที่ยวรอบคุณยิ่งหนึ่งหนึ่งสอง ตามขบวนจากสถานีชุมแสงไปทางสถานีกรุงเทพ
หนึ่งหนึ่งสองนะครับ เด่นชัยกรุงเทพนะครับ
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่าน
ดูป้ายนะครับ เด่นชัยกรุงเทพ
นำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่า ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกจากนครสวรรค์มาแล้วนะครับอ่า เมื่อคืนใช้อัลสตอม สี่สี่หนึ่งแปดนะครับแต่ดูทรงน่าจะหัวจักรเสียครับก็เลยเปลี่ยนเป็นอัลสตอม สี่สองศูนย์หนึ่งแทนนะครับอ่า ดูไปอีกแล้ว สองนาทีครับ
โปรดทราบนักเรียนรถในการจราที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่หนึ่งหนึ่งสอง ตามขบวนการจากสถานีชุมแสงไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วสถานีส่งผู้โดยสารสถานีคลองสิบ สามโพนครสวรรค์สถานีต่อไปครับ
ได้เวลารอนะครับ ช้าสามนาทีนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วจะไปจอดทีที่ทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจะเสบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพจันทร์อยุธยา บางไปเชียงรากรังสิตดอนเมืองรังสิตบางเขนนิคมรถไฟกมสิบเอ็ดชุมทางบางซื่อสามเสนไปสิ้นสุดที่กรุงเทพนะครับอ่าโอเค